สวัสดีครับ ผม paulnathasit นะครับ ก็เจอกันอีกครั้งในรายการ InsightDaily นะ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมแฟชั่นนะครับ เราเรียกว่า Slow Retail นะครับ เป็นค้าปลีกยุคใหม่นะครับ ใน ภายใต้ ภาวะโควิดนะครับ ก็เป็นค้าปลีกใหม่ในยุคโควิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ Slow Retail นั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับก็ต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยผมได้มาจากแบรนด์บุฟเฟ่นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นการช้อปปิ้ง อย่างมีสติ แล้วก็มีความพอดีด้วยในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะครับ ว่าคอนเซปต์มันคืออะไรนะ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่เคยได้อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นพวกแฟชั่น หรืออุตสาหกรรมที่มีการอัปเดตเทรนด์อยู่ตลอดทั้งปีเนี่ย เราก็จะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ว่าในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยก็จะมีการที่จะออกคอลเลกชันใหม่ๆอยู่เป็นประจำนะครับ ปีหนึ่งก็มีทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ เพื่อต้องการที่จะสร้าง demand หรือความต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยอยากจะซื้อตลอดเวลา เพราะว่าคนที่เป็นประเภทชอบช้อปปิ้งนะครับ เขาก็จะชอบซื้อของใหม่ไม่ตกเทรนด์นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเป็น trendsetter เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเสพติดการซื้อเสื้อผ้าอยู่ตลอดเวลานะครับถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็ตัวผมเองก็เป็นเป็นหนึ่งในผู้ที่ซื้อสินค้าใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ เวลามีคอลเลกชันใหม่ว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ ในหมู่เพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีการว่าเออใส่คอลเลกชันอะไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะออกสินค้าแบบไหนมานะครับ มันก็ยังมีการที่ จะต้องลดราคานะครับ ใส่โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะครับ ก็เพื่อที่จะทำให้ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอดใจไม่ไหวแล้วก็ใช้เงินนะครับ ทีนี้เนี่ยในช่วงกี่ปีไม่ที่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆธุรกิจนะครับ ก็จะพูดกันถึงเรื่องตัว อ่า sustain อ่า sustainability ก็คือเรื่องของความยั่งยืน พูดถึงเรื่องของความกรีนนะครับ ก็คือการที่เรารักโลกนะครับ พูดถึงสิ่งต่างๆที่ไม่ทำร้ายโลกนะครับ ก็เป็นเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม นะไม่ได้เน้นแต่ผลกำไรหรือว่ายอดขายแต่เพียงอย่างเดียว ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในสภาวะโควิดนะครับ มันก็มีความไม่แน่นอนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ผู้บริโภคก็ไม่ได้กลับมาใช้เงินเหมือนเดิมนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อให้สอดคล้องนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นเทรนด์ใหม่อยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยบอกว่าจะปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับในการทำการตลาดเพื่อที่จะสามารถดูแลธรรมชาตินะครับ ดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ ใน ใน กลุ่มนะครับที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนมที่มีชื่อเสียงทั่วโลกหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เลยได้ปรับวิธีคิดใหม่นะครับ โดยหันมาโฟกัสที่คุณภาพ คือจริงๆคุณภาพเขาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พัฒแต่ว่าสิ่งที่เน้นก็คือออกแบบพัฒนาสินค้าให้ใช้ได้นานมากยิ่งขึ้น หรือบางครั้งเนี่ยในบางคอลเลกชันพัฒนามาเพื่อให้สามารถใส่ได้ข้ามคอลเลกชันนะครับ หรือว่าข้ามข้าม season เมืองนอกเนี่ยก็จะมีคอลเลกชันนะครับ Spring Summer นะครับ แล้วก็ Fall Winter นะครับ ก็จะมีการใส่ข้าม season กันได้ ก็จะมีความเป็นยูนิเซ็กซ์มากขึ้น ก็คือใส่ข้ามเพศกันได้ ผู้ชายใส่กับผู้หญิงได้นะครับ ก็เพื่อที่จะทำอะไรครับ เพื่อที่จะลดปริมาณขยะนะครับ ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะ พวกเราทราบกันไหมครับว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมีเสื้อผ้าจำนวนมากนะครับ ที่พยายามผลักดันออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นต้องการไม่ได้ต้องเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ก็จะถูกนำไปทิ้งนะครับ แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยไม่ได้เอาไปรีไซเคิลหรือเอาไปบริหารจัดการให้มันดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งการที่มันผลิตขยะแบบนี้ให้กับโลกใบนี้นะครับ ก็ทำให้โลกใบนี้มันมีความสกปรกนะ ต้องไปหาสถานที่ในการ ทิ้งขยะเหล่านี้หรือกำจัดขยะเหล่านี้นะครับ แล้วก็การที่มีการผลิตออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแบบนี้มันก็เป็น ธุรกิจนะครับที่มีทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ มี supply chain ของมันก็ทำให้ ทุกๆภาคส่วนเนี่ยจะต้องผลิตของมากยิ่งขึ้น แล้วสุดท้ายนะของที่ผลิตมากยิ่งขึ้นกลับกลายเป็นว่าเอาไปทิ้ง ทีนี้เนี่ยในกระบวนการนะครับ input output เนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการอยู่ระหว่างกลาง และไอ้เจ้ากระบวนการที่อยู่ในระหว่างกลางเนี่ยแหละ ก็มีการทำทิ้งเคมีทิ้งของเสีย มีการใช้ไฟฟ้านะครับ ต้องมีการขับรถขนส่งของไปมาเหล่านี้เนี่ยมันเป็น waste นะครับ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่สูญสิ้นสูญเปล่านะครับ ใช้พลังงานใช้เงินใช้ทุนทรัพย์ไปอย่างเปล่าประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรผู้บริโภคก็ไม่ได้อะไรด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยค้าปลีกนะครับเจ้าของแบรนด์เหล่านี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคต่อไปเนี่ยจะลดความถี่ลงใส่ใจคุณภาพใส่ใจการออกแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนิยามนี้เนี่ยแหละเราเรียกว่า slow retail retail แปลว่าค้าปลีกนะครับ slow ก็คือแปลว่าช้าลง แต่ว่าในแง่ของคำบริบทของ slow retail ตัวเนี้ยก็คือเป็นค้าปลีกที่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่น นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นนิยามนะครับที่เราคุยกันอยู่ในวันนี้ตอนนี้ทีนี้เนี่ย ก็ ในองค์กรนะครับ United นะครับ Nation Alliance for Sustainable Fashion รายงานว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอทั่วโลกนะ มีมูลค่ามากกว่า สองจุดสี่ ล้านล้าน นะครับล้านสองตัวนะครับ สองจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีแรงงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมากกว่า หกสิบ ล้านคนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็ในขณะที่ภาคการผลิตนะครับมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกนะครับทั้งหมดแฟชั่น retail เนี่ยอยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำเสียที่ออกมาจากอุตสาหกรรมการผลิต นะครับแล้วก็ในปีปีนึงเนี่ยมีมูลค่ามีเงินเนี่ยมากกว่า ห้าแสน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยที่ไม่ได้ถูกนำประโยชน์นำมาใช้ประโยชน์ก็คือผลิตมาเพื่อทิ้งนะเกินความต้องการนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับเอากลับมารีไซเคิลนะโอ้โหแบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเพราะว่าในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอิทธิพลของ Fast Fashion เนี่ยขยายตัวไปทั่วโลกทั้งไทยนะครับแล้วก็ในเอเชีย Fast Fashion คืออะไร Fast Fashion ก็คือว่าการที่เน้นคอลเลกชันใหญ่ๆนะครับที่มีการลง Fashion Week มีการลงพวกที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร Catwalk นะครับพอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีอัตราความเร็วในการวางสินค้ารวดเร็วมากบางแบรนด์เนี่ยใช้เทคนิคในการลอกนะครับ พวกที่เป็น Fashion Week นะครับพวกแบรนด์เนมลอกมาแล้วก็ adapt ปรับนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาผลิตแบบเป็น mass นะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง สองสาม อาทิตย์นะแบรนด์ที่ว่าเนี่ยก็ ก็อย่างเช่น ที่ที่ที่ไป ได้แรงบันดาลใจมาจาก Fashion Week เนี่ยนะครับก็ เป็นแบรนด์เสื้อผ้า ที่ผมชอบด้วยนะก็อยู่ในห้างนี่แหละเข้าไปเราก็จะเจอเลยนะโอ้ใช้เวลา สองสาม สัปดาห์นะก๊อปมาเลยนะครับจากอยู่ในอยู่ใน Fashion Week ราคาตัวหนึ่งอาจจะแบบ สี่หมื่น ห้าหมื่น ก๊อปมาเหลือแค่ ห้าพัน หกพัน เท่านั้นเองก็ทำให้ เสื้อผ้านะครับมันมีการวางขายสินค้ามันเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็เร่งที่จะเปิดคอลเลกชันใหม่เปิดคอลเลกชันใหม่พอเปิดคอลเลกชันปุ๊บขายไม่ดีเทียบกับคู่แข่งเขาก็ต้องยิ่งเร่งเปิดคอลเลกชันใหม่นะอย่างแบรนด์ที่ผมเมื่อกี้บอกไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะครับมันมีการออกสินค้าเนี่ยอย่างเช่นในร้านเนี่ยนะครับมีคอลเลกชันใหม่ก็จริงแต่ว่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเสื้อเสื้อใหม่เข้ามาคอยเติมนะครับรุ่นใหม่ๆมาคอยเติมเพื่อทำให้คนที่ชอบเดินแฟชั่นชอบเดินช้อปปิ้งเนี่ยสามารถ เห็นคอลเลกชันใหม่นะครับหรือว่าเห็นแบบใหม่ๆนะได้ตลอดเวลากระตุ้นให้คนนะซื้อตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นที่มาว่า fast fashion เนี่ยมันทำให้มีการผลิตออกมาแล้วเกินความต้องการ ทีนี้พวกที่เป็น Luxury Brand นะครับหรือ Designer Brand เขาก็มีตารางการออกแบบของเขาเนี่ยหลักๆคือ Spring Summer นะครับคือหน้าร้อน แล้วก็ Fall Winter เอาพูดง่ายๆคือหน้าหนาวอันนี้คือเป็น Major Season ทีนี้เนี่ยมันจะมี season ที่เรียกว่า Pre นะครับก็คือ Pre อ่าเขาเรียกว่าอ่าก่อนที่จะถึงหน้าร้อนนะครับก็จะอยู่ในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานะอันนี้เราเรียกว่า Resort Collection Resort ก็เหมือนกับไปเที่ยว Resort ไปเที่ยวอะไรพวกนี้เป็นเสื้อผ้าที่ซื้อมาเพื่อจะเตรียมตัวไปหน้าร้อนนะครับก็คือ Spring Summer แล้วก็มี Pre-Fall นะครับ Collection ก็คือก่อนที่หน้าหนาวจะมาก็จะเป็น Collection ที่แบบเหมือนเตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหนึ่งก็จะมีสองใหญ่บวกสองเล็กนะครับก็อันนี้ก็เราเรียกว่าเป็นเป็นเป็น cycle ของการออกแบบ สินค้าในแต่ละปี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังซื้อหายไปนะโดยเฉพาะประเทศจีน มีการล็อกดาวน์ทำให้ต้องปิดสาขาในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็เปิดแล้วแต่ว่าตอนนี้บางประเทศก็คือมีการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับไม่สามารถจัดอีเวนต์ fashion week ได้มันก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคต่อไปนี้แบรนด์หรูๆนะครับก็จะลด อ่าเขาเรียกลดความเร็วลงนะครับแล้วก็มาเน้นคุณภาพเน้นแบบที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ข้าม season ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่ที่เขา รายงานกันมาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าความต้องการฟื้นตัวในช่วงหลังปี สองพันยี่สิบ ตลาดโดยรวมเนี่ยจะโตอาจจะติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าโควิดยังอยู่ความต้องการไม่ฟื้นตัวตลาดทั่วโลกจะติดลบประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์ที่สามเนี่ยเขาบอกว่าถ้าลากยาวไปสองปีสามปีเนี่ยอาจจะติดลบนะฮะในแต่ละปีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ย demand ลดลง เอาแบบเอาแบบเลวร้ายที่สุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าของแบรนด์เองก็ไม่สามารถที่จะมาออก คอลเลกชันใหม่ๆได้นะครับ เอ่อเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับเขาก็เลยใช้เหตุผลนี้ในการที่บอกว่าโอ้ตอนนี้รักโลกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ที่โอเคแหละนะครับ นะก็ก็ make sense นะครับผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วที่มันจะต้องอ่ามาออกแฟชั่นใหม่ๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่ slow fashion เนี่ยเป็นแนวคิดที่ยั่งยืนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็แบรนด์อย่างเช่นที่อยู่ในกลุ่มของ American Eagle Outfitter นะครับ ก็ของอเมริกานะครับ ก็ก็จะมีหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับอย่างในย่าน East Hampton ในนิวยอร์กนะครับ มีแบรนด์ชื่อ Unsubscribe Unsubscribe นะครับ ก็ Unsubscribe ก็คือการที่ไม่ได้เป็นสมาชิก ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เสนอแนวคิดแบบนี้แหละ ว่า consciously made ก็คือทำอย่างระมัดระวังนะครับ ใช้สติเป็น slow fashion เน้นปีหนึ่งมีคอลเลกชันแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะ ก็แบรนด์ใหญ่ๆ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มสนใจแล้วก็เอาแนวคิดเนี่ยมาใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น Gucci นะเขาก็บอกว่ากำลังพิจารณาออกคอลเลกชันใหม่นะครับ ที่ไม่อิงตามปฏิทินแฟชั่นละนะอ่าอย่างคุณอเลสซานโดรนะมิเชลผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Gucci ก็ประกาศต่อไปว่าทิศทางของแบรนด์จะลดการจัด แสดงแฟชั่นโชว์เหลือเพียงแค่ สอง ครั้งต่อปี นะครับ แล้วก็มาเน้นเสื้อผ้าที่เป็น seasonless นะ season ก็คือไม่เน้นความเป็น season ละ นะครับ ก็ไม่อิงฤดูกาลสามารถหยิบใส่ได้ตลอดเวลา ซึ่งจริงๆ จริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ในประเทศ ที่อากาศไม่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ อย่างประเทศไทยประเทศใน Middle East นะครับ ที่อากาศมันไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอย่างประเทศไทยก็มีแค่หน้าร้อนกับหน้าฝนนะหน้าหนาวมันน้อยมาก เพราะนั้นเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ใส่ข้ามคอลเลกชันกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับความยั่งยืนของโลกใบนี้ด้วยนะ ทุกคนก็เริ่มคิดถึงการที่เราจะ contribute อะไรให้กับโลกใบนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราทำ เวลาเราค้าขายนะครับ เวลาเราสินทำสินค้าขึ้นมาเราก็ต้องดูเทรนด์ global brand นะครับว่า global เนี่ยเขาไปตรงไหนนะครับ แล้วก็เราจับเทรนด์เข้าไปอยู่ในกระแส ได้หรือไม่นะครับ อย่างเทรนด์ตอนนี้ที่วันนี้เรามาคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของ sustainability นะอ่ะเรามาดูซิว่าเราสามารถทำอย่างไรเพื่อเกาะกระแสนี้ไปนะครับอ่ะอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะรู้กันนะช่วงต้นปีเราก็จะมีการโปรโมทอะไรครับโปรโมทไม่ใส่ถุงพลาสติกโปรโมทไม่ใช้ช้อนพลาสติกอะไรพวกนี้แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นไงฮะพอทุกคนสั่งอาหารผ่าน Grab ไลน์แมน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ทุกคนไม่มีใครสนใจแล้วพลาสติกใช้เยอะมากกล่องโฟมใช้เยอะมากผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่กินอาหารกล่องนะครับ ก็สั่งแบรนด์แบรนด์หนึ่งเข้ามาจนจนโอ้โหแบบใช้ใช้ใช้เอ่อใช้ packaging เยอะมากถุงพลาสติกข้างนอกมีถุงกระดาษข้างในและในถุงกระดาษก็ยังมีกล่องพลาสติกข้างในอีกคือแบบซ้อนซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีกนะครับมีช้อนพลาสติกที่มันมี มีถุงพลาสติกห่ออีกผมก็บอกเจ้าของแบรนด์บอกว่า ถ้าเป็นไปได้ผมขอรับเป็นปิ่นโตได้ไหม นะครับแล้วเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดแล้วคืนให้แล้วสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าผมรู้สึกไม่สะดวกใจที่แบบวันวันนึงเนี่ยผมต้องผลิตขยะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยกับมื้ออาหารที่ผมสั่งเพียงแค่สองมื้อเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็น consciousness นะก็เป็นเป็นคนที่มี มีรู้สึกมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นเทรนด์นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ใครก็แล้วแต่ที่ทำธุรกิจนะครับลองดูซิว่าตอนนี้เราสามารถ contribute นะครับ support อะไรประเทศชาตินะครับ support อะไรโลกใบนี้ได้บ้างนะครับเพื่อให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะก็ตรงกับคอนเซปต์นะครับก็คือ making better decision นะวันนี้ทำให้เราตัดสินใจในการทำธุรกิจได้ดีขึ้นในทุกๆวัน นะครับผม paulnathasit นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ